สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox Mister Meat กันนะผมเย้ วู้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนโอ้โหพี่เพิ่งมาเห็นครับผมว่าเกม Roblox เนี่ยเขาก็มี Mister Meat ด้วยเหมือนกันครับผมทุกคนว้าวโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะเหมือนเกมในมือถือหรือเปล่ามา play เลยครับผม มันมี season มีอะไรด้วยนะ Mister Meat ยังไงโอ้ ต้องตีกับเพื่อนเหรอนี่ตูต้องตีกับเพื่อนเหรอ แล้วตูต้องทำไงเนี่ยเอาละครับผมตอนนี้มีเพื่อนเข้ามาแล้วนะฮะมา map โบสถ์ เอา house ละกัน house ก่อน school ตูยังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ตูยังไม่เคยเล่นโหมดโรงเรียนขอขอบ้านก่อนละกันนะโอเค Mister Meat Mister Meat แกแกเป็นใครปามี่จ่าจ้าโอ้โหนี่ตูเป็น Mister Meat เหรอวะเนี่ย เอาละฮะเมื่อเราต้องมาเล่นเป็น Mister Meat <laughs> ได้เสียดิ You are Mister Meat อ้าว อะไรอ่ะ What เพื่อนออกเหรอ โอ้โหอุตส่าห์ได้เป็น Mister Meat เพื่อนออก โอ้โหแล้วตูต้องรอผู้เล่นใหม่อีกเหรอวะเนี่ยโหมดบ้านครับผมเพื่อนก็ขอโหมดบ้านนะ และใครเป็น Mister Meat สามสองหนึ่ง โอ้โหเพื่อนตูเป็น Mister Meat <laughs> ตูทำไงดีวะเนี่ยตูก็ไม่เคยเล่น แล้วปืนน่ะ เอ้า เฮ้ย อะล็อกด้วย ทุกคนตอนนี้ล็อกฮะ หาของยังไงวะ ฟึบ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  แล้วบ้านล็อกอ่ะแล้วไหนปืนน่ะ เอาแล้วตู ตูไปทางไหน ตูเจอปืนแล้วตูเจอปืนแล้ว <laughs> เพื่อนไล่ <laughs> ตูเจอปืนแล้วโอ้ยเพื่อนเดี๋ยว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 โอ้โอ้โหทะลุได้ไงวะโอ้โหเพื่อนทะลุ เพื่อนทะลุมาได้ยังไงไม่ต้องหมอบเลยเหรอคนเป็น Mister Meat เขาไม่ต้องหมอบเลยเหรอ What อะไรวะเนี่ย เอามาขออีกสักทีดีเพื่อน search แล้วครับผมสามสองหนึ่ง action Plammy naja เป็น Mister Meat ว่ะวู้รอบนี้ตูเป็น Mister Meat บ้างเพื่อนเจอกันพร้อมพร้อมโอเคตอนนี้พี่เป็น Mister Meat เฮ้ยมันเปิดเอาเราก็เปิดของได้เหรอ เฮ้ยโอ้เอาละครับผมตอนนี้ Mister Meat Plammy naja มาแล้วแล้วมีกระสุนลูกซองด้วย ฟึบ เราเล่นแบบมุมกล้องมุมกล้องมันได้แค่นี้ว่ะ แล้วตอนนี้เราออกมาแล้วครับผม ฟึบเพื่อนยังไม่มา เพื่อนน่าจะเอาลูกซองละ <laughs> จะไปตัวออกไม่ได้อ่ะเขาออกทางไหนกันวะ <laughs> โอ้โห หรือเราต้องไปหาค้อนใช่ไหมเราต้องเป็นคนหาค้อนเหรอ ฟึบโอ้โหมุมกล้องมันมองแล้วมันแปลกๆว่ะเดินยากว่ะ เอาละฮะตอนนี้เหมือนกับเราก็ต้องหาของเหมือนกันฮะ เราก็ไม่เคยเล่นซะด้วย เนี่ยมันเดินทะลุไม่ได้นะทำไมเพื่อนมันเดินทะลุได้วะ เฮ้ย ทำไมของเพื่อนมันเดินทะลุได้นี่เราออกทางนี้ได้ไหม ออกได้เว้ยเฮ้ย ออกได้เว้ย เอาละฮะ มาล่าเพื่อนแล้วตอนนี้ เพื่อนอยู่ไหน มาอยู่ ลูกซองยังอยู่นี่อยู่เลยอะ แล้วเพื่อนไปไหนวะ เดี๋ยวตูข้องใจตรงนี้มากเลยเนี่ย ฟึบ แล้วเพื่อนทะลุ เพื่อนทะลุออกมาได้ไงก่อนเฮ้ยเนี่ยพี่ทะลุไม่ได้ว่ะดูดิ มันติดอยู่ตรงเนี้ย อ้าว มิสเตอร์มี <laughs> ปามี่จ้าจ้าเองไม่มี skill อย่างเขาป่ะเขาอาจจะมี skill หรือเปล่าถูกไหม เขาอาจจะมี skill ครับผม อันนี้คือเขาให้เราหลบอย่างเดียวเลยใช่ไหม เพื่อนไปไหนวะตูหาไม่เจอ อ้าวเพื่อนหวัดดีฟิวเพื่อน อ้าว <laughs> มันทำอะไรได้วะเนี่ย เอ้ยเอาทำไมเพื่อนมันทะลุได้อ่ะ เอ้ยเอางงเลยตู เฮ้ เฮ้ทำไมเพื่อนทะลุได้ เดี๋ยวนะ ตูทำยังไงก่อนเพื่อน <laughs> ทำไมเพื่อนมันทะลุได้วะเฮ้ย ตูงงเดี๋ยวตูแอบตัวนี้แอบตัวนี้ตีเพื่อนแอบตีเพื่อน เพื่อนไปไม่มาวะ ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว อ่ะแล้วตูเข้ายังไงอะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ยเพื่อนมันเข้าไปได้ยังไงวะ ฟึบฟึบโอ้มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่เพื่อนเอ้ยเนี่ยมันทะลุได้หมดเลยอะ เฮ้ยเพื่อนขี้โกงปะเนี่ย ฟึบนี่ไง เฮ้ยเอา ตูเจอโปรปะวะเนี่ย <laughs> ตูเจอโปรหรือเปล่า เฮ้ย เอาละฮะตอนนี้งงไปหมดแล้ว นี่ไงนี่ไงสี่สามสอง action ไปดิ <laughs> อย่ามาห้าวกับปามี่จ่าจ้า โอ้โห ตูนี่ยังงงเลยมันทะลุได้ยังไงวะ ไอ้เพื่อนคนนี้เฮ้ยร้ายกาจ <laughs> ตูเจอไอ้ตูเจอไอ้โปไอ้โปมันเข้ามาอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวนะมันมันเป็นการกล่าวหาเขาหรือเปล่าทุกคน เอาละฮะทุกคนตอนนี้ได้เพื่อนแล้วครับผมไม่ต้อง <laughs> ไม่ไม่ต้องมากดขอรับเพื่อนจากตู <laughs> คนนี้โปรหรือเปล่าทุกคน มีใครทราบบ้างขอคำตอบหน่อยครับผมว่าเขาโปรหรือเปล่าไอการที่เขาเดินทะลุได้หรือหรือเขาเล่นนานแล้วมันมี skill มันอาจจะเป็น skill เขาหรือเปล่าตัวอาจจะไปกล่าวหาเขาขออภัยด้วยเอาละฮะแล้วตูเป็น Mister Meat อีกแล้ววันนี้เอาละครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเพื่อนอีกคนจะทะลุได้หรือเปล่าถ้าทะลุไม่ได้แสดงว่าคนนั้นโปรใช่ไหมหรือใครนะผมที่ทราบขอข้อมูลหน่อยฮะโอเคตูจะใช้ลูกดอกเนี่ยแหละในการจัดการเองไอคนเดินทะลุได้ <laughs> อ้าวนี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โหหลบเก่งซะด้วยหลบเก่งซะด้วยเอาดิตัวออกจากบ้านยังไงวะฟึบนี่ไงนี่ไงทำไมมันออกไม่ได้วะตูต้องทำยังไงให้มันออกได้เดี๋ยวนะตูต้องออกข้างบนถูกไหมไอคนนั้นน่ะมันอืมมันเป็นงานครับผมมันทะลุปุ๊บแล้วมันก็กระโดดออกด้วยเดี๋ยวนะแกอยู่ไหนกัน <laughs> นะฉันเห็นแกแล้วฉันเห็นแกแล้วเพื่อนทางนั้นมันทางตันจะบอกให้เพื่อนนี่ไงนี่ไงเอ้ยโอ้โหมันทะลุเข้าไปอีกแล้ว <laughs> ตูเหลืออีกดอกเดียวอีกดอกเดียวตูก็จับมันไม่ได้แล้วเพื่อนคนนี้ทะลุได้ไหมเหมือนจะทะลุไม่ได้นะฮะเหมือนจะทะลุไม่ได้ฟึบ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 ปีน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 มาเฮ้ยลงลงฟึบนี่ไงโดนก่อนโดนก่อนเฮ้ยไอคนนี้นี่ไงนี่ไงโอ้โหตูเจอโปรเฮ้ยเพื่อนหวัดดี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 เพื่อนไม่มีใครเอาปืนมายิงตูเลยเหรอปืนอยู่ตรงนี้เพื่อนปืนอยู่ตรงนี้ใครก็เข้ามาสินี่ไงปืนเฮ้ยแล้วเราเหลือลูกดอกอันเดียวเองอะถ้าเรายิงไอ้คนนั้นไม่ได้คือจบเลยนะจบแล้วครับผมให้มันออกไปก็ได้นะจริงๆแล้วอะให้มันออกไปเลยเอาเรียบร้อยครับผมโอ้โหโอเคครับผมทุกคนก็น่าจะสรุปได้แล้วนะผมว่าคนนั้นเนี่ยเขาคือโปรนะผม <laughs> โปรทะลุ map ว่ะคนอื่นน่ะไม่สามารถเดินเข้าออกประตูได้หรือว่าทะลุกำแพงได้ครับผมแต่คนนี้เดินเข้านอกออกในได้นะผมถ้าใครอยากเล่นนะผม map แบบนี้ฮะ Roblox Mister Meat อย่าลืมมาเล่นกันนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันใหม่ครับผม